กินเลยป่ะล่ะเดี๋ยวแกให้
ไม่อยากไม่เอาอย่า
พี่เมย์ไม่ใช่สระว่ายน้ำนะตีขาพับ อันนี้จะเป็นปูลมนะคะ ใช่ไหมคะพี่ตั๊กปูลม
อ๋อนี่
ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึง
ที่เฮฮาทีวี
ที่หาหอยกันแล้ว
ได้ยิบได้ช่องจอด
อ๋อนี่นะคะ เราจะลงไปหาหอยกันในนี้
ลุยโคลน
วางบนกระดานเนี่ยครับ
นี่พี่เขาจะสาธิตนะคะ
พี่เมลเลยนี่ เออเฮฮาทีวีก็มาวันนี้
และแล้วใช้ปลายเท้ายันลงเลยครับ
เซิร์ฟสเก็ต
พี่เขาอธิบายนะคะ
ดูพี่เขาทำอะไรให้ดูด้วยฟังฟังนู่น
ใช้หัวเข่าวางบนกระดานเนี่ยครับ
ไหนไหนโอ
ก็ต้องทำอย่างนั้น
ใช้ปลายเท้านี่ครับ
้อย่างนี้เหรอ
แล้วใช้มือสองข้างจับข้างนี้ครับ
เราต้องตกสไลด์อย่างนี้
ถ้าเราใช้เท้ายัน
โอ้ ตกสไลด์อย่างนี้
ไปเล
ตัวละสิบบาทตัวละสิบบาทหอยอ่ะใครจำได้
ย
คุณพ่อนี่สเก็ตบอร์ดแท้ๆเนี่ยคุณพ่อนี่คือต้นกำเนิดสเก็ต
อ่ะตัวละสิบบาทอ่ะ
ว้า
บอร์ดนะคะที่คุณพ่อ
วดิฟด้วยนะคะ
หอยแครงนะหอยแครงนะ
พี่ก็เล่นสเก็ตเป็นด้วย
เตตัสเตตัสเล่นเป็นไหมครับ
หอยอื่นไม่เอา
เล่นเป็น
เล่นเป็นเตตัสสู้ไหม
ตู้ด้วย
อ๋อ
นะ
แม่คะแม่
วันนี้จะกลับไปกินหอยแครงลวกคุณพ่อ
นี่
แม่ชอบกินนะคะมันผสม
การเล่นของพี่เขา
อ่าใครจะลงเชิญได้เลยนะครับ
มาถึงที่เก็บหอยแล้วอย่างงี้คุณแม่ไปเลย
ก่อนเลย
อันนี้น้ำมันลึกมากไหมคะพี่ถ้าลึกเด็กลงไปมันลึกมากไหม
อ๋อได้ครับตรงนี้ได้ครับ
ได้ใช่ไหมคะ
ตรงโน้นจะลึก ตรงโน้นจะเป็นแนวเรือวิ่งครับ ตรงนี้จะตื้นครับ
อ๋อ ได้ค่ะอ่าพี่ตัด พี่ตัดลงได้นะพี่ตัดไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่นะคะ
ลงก่อนเลยค่ะ
เตตัสพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วนะปาไม่พร้อมเลยอ่ะนี่ดูดิดูคุณย่าดิคุณเพื่อน
พร้อมแล้ว โอ้ยคุณย่าน่าจะได้เยอะนะคะ
คุณย่า คุณย่าคุณย่าไปหารอแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามามาทำกินก็ได้เยอะนะแต่ปาไม่อยากลงเลยอ่ะกลัวเลอะอ่ะ
โอ้ยดูแดดสิไม่ลงไม่ได้ค่ะเรา
ไม่ต้อง ต้องลงสิ
ไปซื้อ
ต้องลงนะคะ
ไปซื้อตลาดดีกว่าใช่ไหมน้องดูกันดิน้องดูกันน้องดูกันเราให้กำลังใจ
เอาตุกัส ตุกัสลงไหมคะ
ลงไหมฮะ
ตุกัสลงไหม
พวกพี่ๆเฮฮาทีวีก็จะได้ไหมเนี่ย
พี่พี่อาทีวีก็ลงกันไปแล้วนะคะ
ไปได้ไหมนี่ บอกบอกพี่ซีนสู้ๆ
ไม่เอาไม่เอา
พี่ซีนสู้สู้
อ่ะพี่ซีนสู้ๆพี่ซีนลงไปครึ่งขาแล้ว อ่ะเราตามป๊าป๊าไปนะคะ ป๊าป๊าพร้อม
ดูยายดูยายดูยาย
อ๋อ
ดูยายจับหอย
ป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าค้างอยู่อย่างนี้ล่ะคะ
หางนี่ดู ไม่ใช่ดู
ขาเอาไม่ขึ้นนะ จมไปครึ่งเข่าเลยนะคะ เอาพี่ตั๊ดอยากลงพี่ตั๊ดอยากลง
เดี๋ยวรอให้ตา รอปากก่อน ปาจะฟ้องเพื่อนๆว่าแม่สายขี้โกงไม่ยอมลงมา
แม่ตายไม่ลงนะคะ
แล้วไปไม่ได้เนี่ย
มาลุยโคลนเนี่ย
เดินไป
ไปแล้วไปแล้วโอ๊ยเสียตัดสู้มากเลย
เดินไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีปลาด้วย มาเดินไปเดินไป
ว้าวพี่ตัดได้อีกแล้ว
หายากกับชาวบ้าน
ไหนให้แม่ครับเอาเก่ามาเก่ามา
ไม่ให้หนูไปเก็บเอง
เอาให้แม่
ช่วยด้วย
ที่นี่ถูกแล้วที่นี่เนี่ยตัวรุ่นเนี้ย
ไอ้นี่ พี่ตัดจับหอยมาได้นะคะ
กลางๆเลย
หอยต้องกินทั้งหมด
อ่ะ นี่ไหมทราย
มาว่ายน้ำกลับมาแล้วนี่ดูสิจะได้ไหม
เอ้ย
นี่อ่า
โอ้ย
เป็นไง
นี่ไง
ได้แล้วคุณย่าก็ได้คุณย่าได้ใหญ่กว่า
นี่ไง
คุณ
ไม้
อ่านี่ไง
คุณย่าก็ได้ตัวใหญ
น่ี่อ่า
คุณ คุณย่าได้มาเป็นสิบตัว แต่คุณหลานเอาไปปล่อยทิ้งหมด
กินเลยป่ะล่ะเดี๋ยวแกให้
ไม่เอาไม่เอาอย่า
อ่าใส่ได้เหรอใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ไว้ โอเค อ้าวนี่
อะไรพี่ตันดูสิ
เห็นไหมเลย
โอ้
นู่นไง
ตัวใหญ่พี่ พี่เมย์ไม่ใช่สระว่ายน้ำนะตีขาครับ
ว้าว
บอกว่าให้มาทางนี้ไงพี่บอกแล้ว
ฮะ พี่ข้าวเจอไหม
ทางนั้นมันไม่เจอ เจออันหนึ่ง
พี่ข้าวทำหน้าลิง
โชว์หน่อยโชว์ กว่าจะล้วงเอามาได้ นี่ไง
นี
เอ้ยยั่งมาจากหอยข้างล่างเปล่า
ขนาดหาหอยยังยังสวยเลยนะคะดูสิ
<laughs> เราจะไปดงช่วยข้าวโอ้ยตอนเนี้ย
แล้วเตตัสจะไปไหน
ฮะ
เตตัสจะไปช่วยพี่ข้าวเหรอครับ
ใช่
เหรอพี่พี่ข้าวทำคนเดียวได้ไหมหาคนเดียวได้โอ้ยพี่ตัสจะลง
ไม่ได้ เอาเขาอยู่ทะเลเขาชินแล้วป่ะ
ลงนี้แล้วไหนลงไงพี่ตัสจะลงไง
แล้วรู้ได้ไงเผื่อเราเดิน
ลงน้ำงี้เลย
นี่คุณพ่อดูสิ
เนี่ยจับได้เลยครับ
พี่ๆเขากำลังเอาหอยนางรมขึ้นให้ดูนะคะ
นี่คือฟาร์มหอยนางรมนะคะ ที่หอยนางรมที่คุณแม่ชอบกิน
นี่คุณยายคุณยายจับหอยนางรม
อุ้ย เยอะมากดูสิเตตัสพี่เตตัสดูสิ
เป็นพวงเลยค่ะคุณพ่อ
โอ้โห
นี่ค่ะ
ครับแล้วก็เอาต้นกล้าฝังแล้วก็กบแบบนี้ได้เลยครับ
ง่ายมากนะคะ สบายสบายคุณพ่อ
อ๋อ
ง่ายไหม
ง่ายๆชิวๆโอเค
ชิวๆคุณพ่อไม่ต้องใช้มือเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปปลูกป่ากัน
ลงได้เลย
ปลูกป่าชายเลนกันเพื่อนๆ อนุรักษ์ธรรมชาติ
เอาลงก่อน
เอา เอา
เอา
ไม้หักแล้วเรือจะรั่วไหมเนี่ย ไม่รู้
ป๊าป๊าทำยังไงคะเวลาปลูกต้นไม้ พี่เขาสอนยังไงคะกดส้นเท้าลงนะคะ โอ้ยลึกมากเลยแล้วก็ต้นไม้ใส่
มาพี่ตันมา
เป็นไอ้นี่ซิตี้คุณพ่อ
แล้วไอ้ว่าว่าอุ้มหนู
มาดิ เดินทางนี้ เดินทางนี้
การดักอยู่คุณพ่อ
อ่าเร็ว
เดี๋ยวต้องซับตอนแล้วก็จะกลับมาดูอีกรอบนึงค่ะ
พี่นัทอยากจะปลูกต้นไม้บ้างนะคะ
แล้ว
ขึ้นขึ้นไหลไม่ต้องลง ขึ้นในนี่ป๋าอุ้มเข้าไหล่ป๋า
คุณพ่อดูเวิร์กนี่เดี๋ยวคุณแม่ทำคุณพ่อ
เอาพี่ตันเหยียบ
ปลูกห่างๆกันหน่อยก็ได้
เหยียบ
อ่าเตตัสเออเตตัสทำ
เหยียบไหม
นี่
โอเค ได้แล้ว
เรียบร้อยต้นสุดท้ายแล้วนะคะ ต้นพร้าวลงไปเอาต้นไม้ลง
เอ๊ะทำไมจมล่ะ
แล้วก็กบนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เออ ปึ๊บ
ป๊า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 ช่วยดิป๊าป๊าขึ้นไหวไหม
มันต้องขึ้นไปทางโน้นไง
นี่นะคะเราก็ได้ ต้นไม้แล้ว พี่ข้าวพี่ข้าวโดนทิ้งนะคะ
โอเคครับ จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ในการไปหาหอยแครง ไปไหนนะแม่ทรายให้กล้วย
ให้กล้วยกับลิงนะคะ
กล้วยลิงแล้วก็ไปปลูกป่าชายเลน
ใช่แล้วก็ไปดู
นะครับ
หอยนางรมนั่นด้วยนะคะ
โอเค วันนี้ได้หอยแครงนี่
ที่ได้
โอ้ยตัวใหญ่ของพี่เฮ้ยตันได้อะไรบ้างครับ
นี่ดูของพี่ตั๊ด นี่ได้หอยแครง
แล้วก็ปูแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มี
ปู มีกุ้งมีปูโอเค
โอ้โห เยอะมากเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเตตัสแฟมิลี่ด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยหมวก
อย่าหลุดแล้วกัน
ไหนอ่ะ
นี่แมว
นี่หอยที่เราหามาปะเนี่ย
ว้าว เนาะไม่น่าจะใช่นะคะเพราะนี้ตัวใหญ่มากที่เราหาได้ตัวนิดเดียว
ฮะ
เราเตด้าหามาให้ได้ตัวดิ เตด้าหาไม่ได้ตัวเลย
ว้าว
ทีมหามาได้ได้ตัวเลย
ปีนมาก
เหงื่อเต็มหน้าเลยนะ
ดูนะเตด้าด้วย
เออยังไม่อยากมีมีแต่
ฝั่งนู้นมี
น้ำ
ขอเข้าไปก็ได้
เอาข้าวด้วย
เดี๋ยวพ่อ
ข้าว
โอเค โอ้ยเพื่อนๆดูนะ หิวจัดนะครับเหน็ดเหนื่อยกับการไปหาหอยมานะครับ
อร่อยไหมครับ
กินนมไป
อร่อยเยี่ยม
แป๊บนึงนะ
กินนมกล่องนึงคุณพ่อ
อ่า
นี่เตด้าได้
อาจจะไม่กินดูหันหลังดูแม่เลยนะคะ
นี
อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะกินนมไปสองกล่อง
่ ให้เพื่อนดู